สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้อยู่ในสวนกล้วยหอมครับ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับกล้วยหอมโดนเลยนะครับ เป็นอาทิตย์พุ้นนะครับ ว่าผมคาแต่หาหน่อไม้เนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับกล้วยให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ มื้อนี้มีโอกาสนะครับ ได้เข้ามาสวนกล้วย แต่ว่าที่จริงผมก็เข้ามาทุกมื้อนะครับ ใส่ปุ๋ยหยังผมก็บ่ได้ใส่เบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่าผมใส่ให้เบิ่งหลายคลิปแล้วนะครับ ปู้นน่ะ เดี๋ยวผมจะใส่เบิ่งอีกนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งใส่หนึ่งปุ๋ย อันนี้ผมใส่เป็นปุ๋ยหมัก นี่ กำลังงามเลยนะครับนี่ ห่อด้วยถุงนะครับ ห่อคลุมไว้กันแมลง กันแมลงกันนกมาเฮ็ดฮังเนาะครับเนาะ อันนี้ค่อยจะตัดปลีจัก 2-3 มื้อพุ้นละครับ ผมค่อยจะตัดปลี เดี๋ยวรอจักสองสามเครือนะครับ มันกำลังออกหมาก ออกหมากน้อยๆ อยู่ ฐานหมากใหญ่จักหน่อยมันค่อยจะตัดนี่ครับนี่ เริ่มออกปลีเบิดแล้วนะครับ ออกปลีแทบสิทุกต้นแล้วนะครับ พุ้นน่ะ รอตัดปลีอยู่ อีกจัก 3-4 มื้อนะครับ เดี๋ยวผมก็สิตัดปลีนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ผมขออนุญาตถ่ายรูปมัน นี่นะครับ กล้วยนี่สิประมาณนี้นะครับเด้อ บ่หลายหวีนะครับ ดินทางนี้มันเป็นดินหินแห่ ก็สิมีประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวสิหดน้ำกล้วยแล้วแล้วก็สิมาตัดแต่งใบกล้วยนะครับ ตัดแต่งใบกล้วยจักหน่อย อันใดที่ออกปลีแล้วนะครับ ต้องตัดให้เหลือเจ็ดใบนะครับเด้อ เห็นบ่ ถ้าบ่ตัดเลยนะครับ ปลีมันจะน้อยแฮงนะครับ อันนี้ทีแรกผมลองบ่ตัดเบิ่งนะครับ ปลีมันน้อยๆหนึ่ง บัดนี้ผมก็เลยตัดออกนะครับ ปลีมันก็เริ่มใหญ่แล้ว เบิ่งครับ อันนี้กำลังงามเลย สำหรับพี่น้องท่านใดที่สั่งหน่อกล้วยเข้ามานะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวอีก 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวสวนผมก็ได้ตัดขายแล้วนะครับ เดี๋ยวมันค่อยจะแยกหน่อกล้วยได้นะครับ งามแฮงนะครับเด้อ อันนี้ขนาดผมขึ้นน้ำบ่ค่อยได้ปานใดนะครับ เพราะว่าดินมันบ่อยู่น้ำนะครับ ขึ้นไปมันก็น้ำมันก็ไหลหนีเบิดนะครับ อันนี้ก็เพิ่งตัดปลีไปหว่าง 5-6 มื้อนี่แหละครับ มันก็เลยหน่วยน้อยนะครับเด้อ มันยังบ่ใหญ่อยู่ เพราะว่าเพิ่งตัดปลีไป สิมีประมาณนี้ ต้นบ่สูงนี่ครับเด้อ ต้นเตี้ยๆ ปลูกได้ 15 ถึง 20 มื้อนะครับ ให้ปาดออกเทื่อหนึ่งนะครับ ระยะความห่าง 2 เมตรก็ได้ หรือว่าเมตร 50 ก็ได้นะครับเด้อ เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนเพิ่นสอบถามเข้ามาเนาะครับเนาะ แป๊บเดียวเด้อครับนี่ ใหญ่เร็วคักอยู่ 8 เดือน เต็มที่ 8 เดือนเนาะครับเนาะ ออกปลีเลย นี่ อันนี้ผมตัดปลีได้ประมาณจักมื้อล่ะ ประมาณ 14-15 มื้อไปนี่แหละครับ พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่เร็วเด้พุ้น สวยงามอีหลี มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้แฮงเตี้ยแฮง ผมบ่คิดว่าเขาสิออกปลีเร็วปานนี้เนาะ นี่พี่น้องท่านใดสนใจศึกษามาเบิ่งงาน ผมก็อยากให้มาอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้คือว่าแหละครับ โรคภัยมันหลายนะครับ ถ้าเป็นใบแบบนี้ก็ตัดออกได้เลยนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนอยากมาเบิ่งสวนอยู่นะครับ รอให้โรคมันซาก่อนนะครับ ค่อยมาเด้อครับเด้อ นี่ต้นนี้ต้นเตี้ยๆ นี่ ต้นเตี้ยๆ อันนี้หญ้าผมก็เพิ่งตัดออกนะครับ หญ้าข้างฮั้วไปผมตัดออกเบิดเลย วิธีตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาตัดอยู่นะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ใบเหล็กตัดบ่ได้นะครับ เพราะว่าหินมันสิกระเด็นใส่ต้นกล้วย ถ้าหินมันกระเด็นเข้ามาข้างในแล้วนี่ คือต้นกล้วยต้นนั้นน่ะบ่งามนะครับ ต้นกล้วยต้นนั้นเสียไปเลย ออกหน่วยก็ออกหน่วยน้อยนะครับ บ่งามปานใด ออกปลีอยู่ประมาณสี่แถวนะครับ สี่แถว เพราะว่าปลูกคนละรุ่นกัน ออกไปนั่นก็สิเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง แต่ว่าก็สิใหญ่ไล่ๆ กันนะครับ เนี่ย คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนกล้วยซื่อๆ เด้อครับเด้อ เพราะว่าปุ๋ยผมก็เพิ่งใส่ไปนะครับ รอแต่ถ้าปุ๋ยน้ำนะครับ ผมสิฉีดปุ๋ยน้ำมื้อหน้าพุ้นนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมจะขึ้นน้ำกล้วยอยู่ อันนี้ใบหักแบบนี้ก็ปาดออกเลย เดี๋ยวผมเอาแนวมาปาดก่อน อันนี้ก็พอตัดแล้วเด้อครับเด้อ ปลี นี่เฮาสังเกตเบิ่ง แบบนี้นะครับ อันหัว อันมันจานออกแบบนี้เนี่ยนะครับ ลูกน้อยๆ เขาสิจานออกแบบนี้ครับ พอดีตัดปลีได้เลยนะครับ แต่ว่าผมรอถ้าตัดพร้อมกันมันค่อยจะได้หลายๆ เครือเนาะครับเนาะ มันค่อยจะไล่มือถืก สำหรับกล้วยที่เกิดหมากแบบนี้แล้วนะครับ แต่ว่าต้นลูกมันใหญ่นะครับ ถามว่าปาดได้บ่ ปาดออกได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าปาดต่ำนะครับ ปาดออกประมาณนี้ก็ได้นะครับ ปาดออก อย่าปาดต่ำหลายนะครับ เพราะว่าอีกบ่โดนเฮาก็จะได้ตัดหมากมันแล้วนะครับ เดี๋ยวหน่อมันสิบ่ใหญ่ทัน ตัดออกเรื่อยๆ มันจะสูงเกินไป ตัดแบบเฉลียงนะครับเด้อ ตัดให้เขาแตกยอดมาเลย นี่แบบนี้ ผมบ่ทันได้เอาแนวมาไล่นกอยู่นะครับ ผมมีแนวไล่นกอยู่ นกมันสิมาสร้างฮัง อันนี้เดี๋ยวก็สิได้ตัดปลีแล้ว นกมาสร้างฮังนี่มันกล้วยเฮาสิบ่งาม สิได้ห่อแล้วอันนี้ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ บ่มีอิหยังหลายอีหลีนะครับเด้อ ปุ๋ยอิหยังผมก็ใส่เบิดแล้ว ก็เลยบ่ได้อัดคลิปอิหยังให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยถือว่าพาพี่น้องมาเบิ่งสวนแล้วกันครับ ตัดแต่งใบกล้วยผมก็เพิ่งตัดไปหนึ่งนะครับ ฝากพี่น้องเบิดสุขุสุคนไว้เพียงเท่านี้ครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการรับชมครับผม สวัสดีครับ